สวัสดีครับเช้าวันนี้น้าเล็กก็พามาสุขใจอยู่ในสวน พามาดูว่าในสวนน้าเล็กเนี่ยมีอะไรนะเราปลูกอะไรแล้วทำให้เรามีความสุข เดี๋ยวไปดูฮะ นี่ฮะอ่างน้ำ <laughs> น้าเล็กก็จะปลูกเลี้ยงบัวนะเอาบัวมาเพาะ เนี่ยแล้วก็บางส่วนก็จะใส่เป็น แหนแดงนะ เราเลี้ยงแหนแดงไว้เพื่อที่จะให้เป็นอาหารปลานะ ถ้าเราเลี้ยงเยอะๆพวกนี้นอกจากเป็นอาหารปลาได้ก็ยังไปเป็นปุ๋ยได้นะ เดี๋ยวน้าเล็กจะเอาแหนแดงเนี่ย ไปให้ปลาในคลองนะ เนี่ยแบบนี้เลยโอ้โหเนี่ย โหหนามากเยอะมาก เดี๋ยวใส่ จานเอาไปเลี้ยงปลาเลยเนี่ย ก็เลี้ยงง่ายฮะนะวันนี้ไม่ต้องใช้อะไร ใช้ธรรมชาตินี่แหละ น้ำในบ่อบัวเนี่ย <laughs> แต่มันก็ มีข้อเสียก็คือทำให้ บัวเราเนี่ยเจริญเติบโตช้า แต่ไม่เป็นไร ก็ ทำทีเดียวแบบได้ 2 in 1 ว่างั้นเถอะนะ ปลูกบัวแล้วยังเลี้ยงแหนแดงด้วย และยังสามารถที่จะเอาแหนแดงเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในการ เลี้ยงปลาได้ด้วย เนี่ยได้เยอะเลยนะ แล้วเราก็เหลือไว้หน่อยหนึ่งเนี่ย เพื่อที่จะให้เขาขยายพันธุ์ต่อ นี่แหละความสุขของน้าเล็กครับอยู่กับธรรมชาติฮะ เลี้ยงปลาก็ไม่ได้มาไป ให้อาหารปลาต้องไปเสียเงินเสียทองอาศัยเรื่องของธรรมชาติเนี่ย นี่บัวแดงน้าเล็กก็เลี้ยงเอาไว้นะเนี่ยแต่ว่า มันพื้นที่มันน้อยนะก็เลี้ยงไว้เฉยๆเป็นกรณีศึกษาไป อ่ะนี่มาดูฮะ ได้ไม่ใช่น้อยเลยเนี่ยแหนแดง เห็นไหมฮะ ได้เยอะเลย เดี๋ยวเอาไปให้ปลาในคลอง นี่มาที่คลองก็มารอเลย อ่ะวันนี้จะเลี้ยงแบบมังสวิรัตินะเว้ย <laughs> เลี้ยงแบบ เป็นอาหารแบบนี้นะ เป็นพืชนะ กินพืชเป็นหรือเปล่า เนี่ยได้กินแต่ของดีๆเลยลืมอาหารหลักเลยนะ นี่ ปลาตะเพียนนี่ชอบมากนะปลาแรดอาจจะต้องปรับตัวสักหน่อย ปลาแรดนี่ ชินกับอาหารที่เป็น <laughs> อาหารคนซะละ เนี่ย ต้องปรับตัวสักระยะหนึ่งนะ เดี๋ยวก็หมดฮะเนี่ย ถ้าตะเพียนมารับรองว่าตะเพียนเนี่ยจัดเลยฮะเนี่ย กินเก่งตะเพียนเห็นแบบนี้ชอบ นะนี่แหละก็คือความสุขของน้าเล็กละฮะนะ ก็อาศัยแบบเรื่องของธรรมชาตินี่แหละ ก็ พากันเรียนรู้แบบธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติ ปลาแรดนะยังงงๆอยู่นะ ยังปรับตัวไม่ถูกว่าเคยกินแต่ ข้าวเคยกินแต่ ขนม มาเจอแหนแดงงงไปเลย อ่ะสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ